เอาครับท่านผู้ชมครับมาแล้วครับสสนามบินน้ำนะครับ ตัดภาพจากสูบปลาเรียบร้อยนะครับ อู๋นำไชยกะมาอัดคลิปเอานอกรอบด้วยครับ เพราะว่าตอนสูบปลาเสียงดังขนาดครับท่านผู้ชม นี่แหละครับก็ได้เป้งน้ำลงมาใส่ นี่แหละครับผมน้ำก็ขุ่นแน่นะครับท่านผู้ชม อาจจะบ่สวยงามนะครับ เพราะว่าเพิ่งสะปลาตกปลาไปนะครับ ผมเอามากินสงกรานต์ไทยเฮาเนาะครับท่านผู้ชม นี่แหละครับเดินทางมาต่างจังหวัดก็อยากสูบปลาเนาะครับผม นี่แหละครับ มื้อนี้ส.สนามบินน้ำเพิ่นก็มาเทิงหลักร้อยแล้วก็เลขล่าง2ตัวเนาะครับ มื้อนี้ครับผมจะเอา มาสรุปทั้งหมดเลยครับผมสำหรับส.สนามบินน้ำเนาะครับเพิ่นให้มาส่ำใดผมจะเอามาสรุปให้ท่านผู้ชมเบิ่งทั้งหมดเลยเด้อครับ แอดแสงเดือนผมก็ลงให้ท่านผู้ชม สุดสรุปไปที่เรียบร้อยแล้วเด้อครับส.สนามบินน้ำก็สิเฮ็ดเหมือนกันครับท่านผู้ชม ก็ มาแล้วเนาะครับหลักร้อยมื้ออื่นครับ คืนนี้แหละครับผมจะหาเลขจับส้นกันเนาะครับผมจะเรียนรู้ไปเรื่อยๆเด้อครับผม ส้นกันหลายสำนักแล้วมื้ออื่นผมจะเอามาลงให้ท่านผู้ชมเด้อครับผมเพราะว่าส.สนามบินน้ำเพิ่นมาเป็นที่เรียบร้อยเนาะครับ นี่แหละครับผมก็จะได้เวลาตามต่อเซียนต่างๆให้ท่านผู้ชมเด้อครับผม แม่ FC เพิ่นเพิ่งส่งมามื้อเช้าเด้อครับผมเลยรีบ ลงมาอัดคลิปให้ท่านผู้ชมเลยครับเดี๋ยวผมมี ฉบับจริงพร้อมครับที่เพิ่นส่งมามื้อเช้าครับท่านผู้ชมเดี๋ยวผมเอาให้เบิ่งเด้อครับเพิ่นให้ปึ๊บผมก็ฟ้าวเขียนส.สนามบินน้ำแล้วก็ ทั้งบนแล้วก็ล่างนะครับหลักร้อยบนล่างก็2ตัวนะครับท่านผู้ชม นี่แหละครับ อู๋นำไชยก็จะเอา มาถ่ายทอดท่านผู้ชมเบิ่ง ตั้งแต่ต้นฮอดปลายเลยเด้อครับก่อนอื่นครับก็ต้องขอบคุณ แม่ FC ใจดีแล้วก็ส.สนามบินน้ำเด้อครับที่ให้แนวทางตัวเลขอู๋นำไชย มาแบ่งปันท่านผู้ชมทางช่องทุกท่านเด้อครับผม ผมก็สิเอามาลงให้ท่านผู้ชมอย่างรวดเร็วเด้อครับ บ่มีกักคลิปไว้เด้อครับท่านผู้ชม คือแบบว่ามาปุ๊บผมก็เอาลงให้ท่านผู้ชมเลยครับนี่ครับสำหรับที่ท่านผู้ชมรอเนาะครับ แล้วผมก็สิตามต่อเข้ามาเรื่อยๆครับ ขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่เข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังแรงใจให้ผมครับ ผมก็สิสู้พัฒนาขึ้นไปเรื่อยๆเด้อครับท่านผู้ชม ปรับปรุงนี่แหละครับส.สนามบินน้ำครับงวดนี้ครับขอให้ปังๆมั่นๆทุกท่านเด้อครับ งวดนี้เพิ่นมา หลักร้อย2ตัวเด้อครับท่านผู้ชมงวดว่างหันมาตัวเดียวงวดนี้มา2ตัวครับก็พิจารณาเบิ่งเอาเด้อครับท่านผู้ชมเพื่อได้โชคได้ลาภในงวดวันที่ 16 เมษายน 2568 ครับ ขอให้ดวงดีทุกท่านเด้อครับผม ถูกรางวัลใหญ่เนาะครับกลับลงไปวันที่ 16 มันมานำกันครับผม นี่แหละครับ เอาผมก็สิเอา ให้เบิ่ง ฉบับจริง นำเด้อครับผม เพิ่นส่งมาทางไลน์เนาะครับ นี่ครับท่านผู้ชม เดี๋ยวเบิ่งฉบับจริงก่อนเนาะครับ ในไลน์แม่ FC เพิ่นส่งมาให้ครับ นี่ครับ ส.สนามบินน้ำครับท่านผู้ชม อาจจะเห็นชัดหรือบ่ชัดเนาะท่านผู้ชม นี่ครับท่านผู้ชม เพิ่นส่งมาด่วนๆครับผม นี่แหละครับ ก็เป็นแนวทางตัวเลขเด้อครับ พิจารณาเบิ่งเอาครับ เพิ่นส่งมา 7 โมง 27 ครับผม นี่แหละครับ แคปหน้าจอมาเป็นที่เรียบร้อยครับท่านผู้ชม ก็ฝากติดตามให้อู๋นำชัยเด้อครับ นี่แหละครับ ให้ 7 กับ 9 ครับท่านผู้ชม เป็นแนวทางตัวเลข เพิ่นก็ให้มาเดินดีมา 1 2 3 4 5 งวดแล้วครับท่านผู้ชม งวดที่ 6 อู๋นำชัยกำลังตามครับผม เอาฝากตามต่อให้ผมได้ครับ เดี๋ยวไปเบิ่งฉบับจริงนำกันครับท่านผู้ชม ส.สนามบินน้ำครับ นี่ครับ มาเบิ่งตั้งแต่ต้นจนจบครับท่านผู้ชม พระเอกของเฮาจะอยู่ท้ายๆคลิปเด้อครับท่านผู้ชม ผมจะเอาชุดแรกๆให้ท่านผู้ชมเบิ่งก่อนนะครับ ส.สนามบินน้ำครับ 16 เมษายน 2568 ครับ หลัก 10 ล่างครับท่านผู้ชม 1 4 5 7 8 ครับ แคปหน้าจอเอากันได้เลยครับ เพราะว่าท่านผู้ชมเขามาติดตามใหม่ เพิ่นก็ทันได้เห็นเนาะครับ หลัก 10 ล่างเนาะครับท่านผู้ชม นี่แหละครับ มีห้าตัวเด้อครับ 1 4 5 7 8 ครับท่านผู้ชม พิจารณาในการรับชมและฟังเอาเด้อครับ หลัก 10 ล่างมาแล้วก็มาเบิ่งหลักหน่วยล่างครับท่านผู้ชม หลักหน่วยล่างครับผม 1 4 5 ครับผม เน้นที่ 14 ครับผม ล่างนะครับ นี่แหละครับ พิจารณาเบิ่งเอาครับผมท่านผู้ชม เลขกะมาได้ทุกรูปแบบนะครับ บ่แน่นอนครับ อยู่ที่ดวงท่านผู้ชมครับ แต่จั่งใดกะอวยพรให้ดวงทุกท่านดีทุกท่านเด้อครับผม นี่แหละครับ เอาเห็นกันแล้วเนาะครับ หน่วยล่างครับ ล่างเน้นๆครับผม จับคู่ 51 71 ครับผม นี่แหละครับ ก็มีให้เห็น 51 กับ 71 อยู่นี่แหละครับ 10 ล่างครับผม อยู่นี่ก็มีครับผม หลักหน่วยล่างเนาะครับ เห็นกันชัดๆเนาะครับท่านผู้ชม ล่างเน้นๆ 51 กับ 71 เด้อครับท่านผู้ชม พิจารณาเบิ่งเอาครับ มาเบิ่งทาง 10 บนครับท่านผู้ชม 14 กับ 58 ครับผม นี่ครับ ชนกับหลักหน่วยล่างครับผม 14 กับ 58 ครับผม อันนี้เพิ่มมา 8 นิดเดียวครับท่านผู้ชม อันนี้ 145 ครับท่านผู้ชม มี 3 ตัว 10 บนมี 4 ตัวครับท่านผู้ชม พิจารณาเบิ่งเอาเด้อครับ เพื่อได้โชคได้ลาภนำกันครับ เอามาเบิ่งหลักร้อยครับท่านผู้ชม เข้าทางหลักร้อยแล้วครับ มาให้เห็นแน่ๆ ครับผม ส.สนามบินน้ำนี่ครับ งวดเก่าครับที่ท่านผู้ชมรอคอยครับผม หลักร้อยตรงๆ ครับ 687 ครับผม ถ้าเป็นบนล่างนะครับ ก็สิเข้าทั้งบนทั้งล่างเลยครับ แต่นี่เพิ่นให้หลักร้อยก็ถือว่าสุดยอดเลยครับ เม็ดเดียวพร้อมครับ เอามาเบิ่งทางฉบับจริงกันครับท่านผู้ชม นี่ครับ หลักร้อย ส.สนามบินน้ำเนาะครับ 7 กับ 9 ครับผม เม็ดเดียวครับผม พิจารณาเบิ่งเอาเด้อครับท่านผู้ชมครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยครับ เพื่อเป็นกำลังแรงใจทำคลิปต่อไปท่านผู้ชมครับ นี่แหละครับ หลักร้อย 7 กับ 9 ครับผม ส.สนามบินน้ำงวดนี้ครับ มันก็ให้มาตรงๆ ครับท่านผู้ชม มีให้เห็นได้ครับผม อาจจะกอดมา อาจจะกอดข้อกันมาก็ได้ครับท่านผู้ชม 7 กับ 9 เนาะครับ เป็นหลักร้อยหลักสิบจั่งซี้เนาะครับท่านผู้ชม นี่แหละครับ พิจารณาแคปหน้าจอเอากันได้เลยครับท่านผู้ชม หลักร้อยมาให้ทุกท่านแล้วครับผม คลิปต่อไปก็ฝากติดตามให้ผมด้วยเด้อครับ ไปเบิ่งครับ กดไลค์กดแชร์คอมเมนต์บอกสอนอู๋นำไชยได้ครับ เป็นแนวทางตัวเลขของอาจารย์โกยครับผม อาจารย์โกยบ้านไร่ครับ เพิ่นก็เดินดีนะครับ มีสถิติ หรือว่าฉบับจริงให้ท่านผู้ชมเบิ่งเด้อครับ เดี๋ยวผมเอาให้เบิ่งเด้อครับท่านผู้ชม นี่ครับ แนวทางตัวเลขของ ส.สนามบินน้ำก็มีเพียงส่ำนี้เด้อครับผม แคปหน้าจอเอากันได้เลยครับ นี่แหละครับ ได้หน้าที่ที่แคปหน้าจอเหมาะสมบ่เนาะครับท่านผู้ชม ผิดพลาดหม่องใดก็ขอโทษขออภัยทุกท่านเด้อครับ สำหรับคลิปนี้ครับก็ขอบคุณ ส.สนามบินน้ำ แม่ FC ใจดีอีกครั้งเด้อครับ ที่ให้แนวทางตัวเลขอู๋นำไชยครับ มาแบ่งปันท่านผู้ชมทางช่องทุกท่านครับ ก็อวยพรให้พ่อพี่น้องให้อยู่ดีมีแฮง สุขภาพแข็งแรงเด้อครับ เดินทางแคล้วคลาดปลอดภัยครับ มันหมานนำกันครับ 16 นี้ครับ สวัสดีครับ